สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่ภาพลวงตาตอนที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่นายเอกเขาพยายามอ้อนกับพระเอกว่าเขาอยากจะออกไปเที่ยวกับคุณภาค พอได้ยินนายเอกอ้อนอย่างนี้พระเอกเลยรับปากไว้ว่า ถ้าหากนายเอกผ่าน จี อี ดี ได้ เขาจะลองพิจารณาดูอีกครั้ง พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้แล้วนายเอกเขาก็ดีใจสุดๆ เขาตั้งใจเรียนมาก จนสุดท้ายเขาก็ผ่าน จี อี ดี จนได้ ในระหว่างนั้นพระเอกเขายุ่งมาก เขาออกไปทำงานที่ต่างประเทศ เขาฝากให้ชเวช่วยดูแลนายเอก และนายเอกเขาก็สอบผ่าน จี อี ดี แล้ว ดังนั้นเขาจึงยอมให้นายเอกออกไปเที่ยว แต่มีข้อแม้ต้องพาบอดี้การ์ดไปด้วย เขาพูดกับนายเอกว่านายเอกรู้ไหมว่าเขาปล่อยให้นายเอกไปนั้น ก็เป็นเพราะว่านายเอกผ่าน จี อี ดี ในการสอบครั้งแรกเท่านั้น นายเอกเลยพูดว่าใช่แล้วเขาเข้าใจแล้ว ให้นายเอกอย่าลืมกลับมาก่อนเจ็ดโมงนะ ไม่ให้ช้าแม้แต่สักนาทีเดียว เพื่อให้แน่ใจว่านายเอกกลับถึงบ้านก่อน ที่เขาจะกลับเกาหลี แต่เวลานั้นพระเอกพูดยังไม่จบเลย แต่นายเอกกลับพูดต่อคำพูดของพระเอกว่า ใช่แล้วผมรู้อยู่แล้วนะอยู่กับพวกพี่บอดี้การ์ดที่คอยเฝ้ายามด้วย แม้แต่ตอนที่ผมเข้าห้องน้ำก็ยังต้องพาพวกเขาไปด้วย คุณจะพูดคำนี้อีกกี่ครั้ง ถ้าหากคุณเป็นห่วงผมขนาดนั้น คุณควรจะไปกับผมนะ คุณบอกว่ายุ่งอยู่ตลอดเวลา แต่คุณกลับโทรหาผมทุกห้านาที แล้วพระเอกเขาก็พูดว่า ใช่แล้ว เขายุ่งจนกว่าทริปนี้จะสิ้นสุดลง ในระหว่างนั้นจะให้ผู้จัดการชเวดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่นายเอกต้องการ แล้วเวลานั้นชเวเขาก็เอาเงินมายื่นให้กับนายเอก เขาบอกว่ามันเป็นเงินของพระเอกให้ค่าขนมนายเอก ดังนั้นนายเอกเขาก็รับมาด้วยความดีใจ เขาพูดกับพระเอกว่าให้พระเอกไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอให้พระเอกจบทริปของเขาได้อย่างราบรื่นก็พอ พระเอกเลยบอกนายเอกว่าถ้าอย่างนั้นขอให้นายเอกสนุกนะ เอาไว้เจอกันทีหลัง จากนั้นเขาก็วางสายไป ตัดภาพมาที่นายเอกและคุณภาคพร้อมกับบอดี้การ์ดสองคน พวกเขาเดินเที่ยวไปทั่ว หลังจากที่เดินเที่ยวจนเหนื่อยแล้ว พวกเขาก็มานั่งเล่นเกมกันต่อ แต่เล่นไปเล่นมานายเอกก็แพ้คุณพลักไปซะงั้น นายเอกเขาก็ชมว่าคุณภาคเขาทำได้ดีมากเกินไป แต่คุณภาคเขาก็พูดว่านายเอกก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน หลังจากเล่นเกมเสร็จแล้ว พวกเขาก็มาที่ตู้คีบตุ๊กตา หลังจากนั้นพวกเขาก็มาซื้อของหวานกินกันต่อ หลังจากที่กินเสร็จแล้ว พวกเขาก็ไปที่ห้องคาราโอเกะ หลังจากนั้นพอเดินออกมานายเอกเขาก็ชมคุณภาคไม่หยุด เขาพูดว่าคุณภาคร้องเพลงได้เก่งมากจริงๆ ดูเหมือนว่าคุณภาคจะเป็นนักร้องจริงๆเลย คุณภาคเลยพูดว่าน่าเสียดายจังที่ไม่ได้เห็นนายเอกร้องเพลง เขาหวังว่าครั้งหน้าจะได้ยินนายเอกร้องเพลงนะ แล้วนายเอกเขาก็พูดว่าเขาต้องขอโทษนะ เพราะว่าเขาไม่รู้จักเพลงดังๆสักเท่าไหร่ แล้วคุณภาคเขาเลยพูดว่าความสามารถเดียวของนายเอกนั่นก็คือการเรียนใช่ไหม ทำไมนายเอกไม่ลองซื้อของใหม่ๆ สักสองสามชิ้นดีล่ะ นายเอกไม่สามารถร้องเพลงกล่อมเด็กในคาราโอเกะได้นะ แล้วนายเอกเขาก็พูดว่าใช่แล้วคุณภาคพูดถูก เพราะว่าเขาไม่ได้ฟังเพลงป๊อปเลย ตั้งแต่ที่เขาอายุสิบขวบ พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้คุณภาคเขาก็แปลกใจสุดๆ เขาถามนายเอกว่าทำไมเหรอ ดูเหมือนว่านายเอกจะเติบโตมาในที่ห่างไกลหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่า มันเป็นเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนว่านายเอกจะไม่รู้ มันเหมือนกับว่านายเอกถูกล็อกอยู่ที่ไหนสักแห่ง พอได้ยินคุณภาคพูดอย่างนี้ นายเอกเขาก็ไม่อยากนึกถึงเรื่องที่ไม่ดีที่ผ่านมา พอดีที่เวลานั้นบอดี้การ์ดก็เข้ามาพูดกับนายเอกว่ามันใกล้จะถึงเวลาที่จะกลับแล้วพวกเขาต้องเดินทางกลับภายในหนึ่งชั่วโมงพอได้ยินบอดี้การ์ดพูดอย่างนี้คุณภาคก็เลยพูดว่าร้านกาแฟของเขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองถ้าอย่างนั้นพวกเราไปดื่มอะไรเย็นๆก่อนกลับดีไหมนายเอกเขาก็พยักหน้าเห็นด้วยหลังจากนั้นพวกเขาก็มาที่ร้านกาแฟของคุณภาคพอมาถึงนายเอกเขาก็ชมคุณภาคไม่หยุดว่าเขาจัดการร้านได้สวยจริงๆแล้วคุณภาคเขาก็พูดว่าห้องนี้ปกติแล้วใช้สำหรับลูกค้าที่ต้องการศึกษาหรือจัดประชุมแล้วทำไมวันนี้ถึงไม่มีใครอยู่เลยล่ะคุณภาคเลยพูดว่าเขาบอกให้พนักงานของเขากลับบ้านให้เร็วเพื่อที่เขากับนายเอกจะได้มีสถานที่สำหรับตัวเองบ้างแล้วเขาก็เอากาแฟเย็นๆมาให้นายเอกพอนายเอกชิมไปแค่คำเดียวเองเขาก็รู้สึกว่ามันขมมากเพราะว่านายเอกไม่เคยกินกาแฟมาก่อนดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่ามันขมนายเอกเขาไม่ชอบอะไรขมๆและเขาก็ไม่ชอบกินคุณภาคเขาก็แปลกใจมากถามนายเอกว่านี่นายเอกไม่เคยกินกาแฟมาก่อนเลยเหรอแต่เวลานั้นคุณภาคเขาก็โมโหสุดๆเขาคิดว่านี่นายเอกไม่ชอบดื่มกาแฟงั้นเหรอถ้ารู้อย่างนั้นเขาน่าจะใส่ลงในเครื่องดื่มอื่นนะ แต่แล้วเขาก็ยังบอกนายเอกว่าให้นายเอกลองกินสักหน่อยนะนี่คือถั่วพิเศษและบริการสองคนนั้นพวกเขาก็ดื่มอย่างอร่อยอร่อยเหมือนกันแต่โดยที่นายเอกไม่รู้เลยว่าขณะนี้พวกบริการสองคนนั้นได้หลับไหลไปกันหมดแล้วเพราะว่าคุณภาคเขาใส่ยานอนหลับให้กับบริการสองคนนี้นายเอกเขาก็พูดว่ามีใครชอบของแบบนี้บ้างพระเอกก็ดื่มทุกวันเหมือนกันแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมใครๆถึงชอบมันนะเพราะว่ามันขมมาก พอคุณภาคได้ยินนายเอกพูดถึงชื่อของพระเอกก็ทำให้เขาโมโหสุดๆแบดบุกยองนั้นอีกแล้วดังนั้นเขาเลยพูดกับนายเอกว่าซูลิมคุณเป็นคนที่หายากจริงๆเลยนะในสมัยนี้ฮะผมงั้นเหรอใช่แล้วคุณไร้เดียงสาและบริสุทธิ์มากจริงๆสำหรับคนในวัยเดียวกันกับคุณเขารู้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่นายเอกไม่รู้เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่แต่เขาแค่กังวลนิดหน่อยทำไมนายเอกถึงเรียนหนักจังล่ะเขาค่อนข้างแน่ใจว่านายเอกอาจจะมีเป้าหมายอะไรอยู่พอได้ยินคุณภาคพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็พูดว่าใช่แล้วเขามีเป้าหมายที่เขาเรียนหนักก็เพราะพระเอกและถ้าเขาทำได้ดีขึ้นเขาเองก็รู้สึกสนุกแบบนี้พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้แล้วคุณภาคเลยถามนายเอกว่าแล้วเขากับพระเอกมีความสัมพันธ์อย่างไรกันเขารู้สึกว่ามันแปลกเพราะว่าพระเอกมีอายุมากกว่านายเอกมากเลยแต่ดูเหมือนนายเอกไม่เหมือนคนในครอบครัวเลยหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่นายเอกไม่สามารถบอกเขาได้งั้นเหรอพอได้ยินคุณภาคถามอย่างนี้นายเอกเขาก็นึกอะไรไม่ออกเขาคิดว่าความสัมพันธ์แบบไหนกันนะ สิ่งที่มีชีวิตในตำนานและทายาทแห่งตระกูลแบทคู่ค้าทางเพศที่ทำสัญญา เจ้าพ่อวงการเภสัชกรรมที่กำลังรุ่งโรจน์และชายอายุ ยี่สิบ ปีที่ไม่มีวุฒิการศึกษาไม่มีอะไรเลยภายใต้ชื่อของเขามีคำศัพท์ที่ใช้เรียกสิ่งนี้ว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่านะนายเอกเขาไม่รู้เลยว่าระหว่างเขากับพระเอกนั้นจะเรียกว่ายังไงดีดังนั้นเขาเลยพูดกับคุณภาคว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วคุณภาคเขาก็เอาถุงอะไรบางอย่างมายื่นให้กับนายเอกบอกให้นายเอกเปิดดูพอนายเอกเปิดมาดูก็เห็นว่ามันคือชุดนักเรียนมันคือของขวัญเพื่อเฉลิมฉลองที่นายเอกผ่าน จี อี ดี ได้เขารู้ว่านายเอกชอบใส่ชุดนักเรียน นี่คุณภาคเขาซื้อชุดนักเรียนให้กับนายเอกงั้นเหรอใช่แล้วคุณภาคเขาตั้งใจซื้อให้กับนายเอกเขาถามนายเอกว่ามันน่ารักใช่ไหมได้ถามว่านายเอกเคยไปโรงเรียนบ้างไหม นายเอกเขาก็ชมว่าชุดนักเรียนนี้มันดูดีจริงๆแต่ขณะนั้นเขาก็คิดว่าโอ้พระเอกอาจจะไม่ชอบใจแน่ถ้าเขาบอกว่าคุณภาคเป็นคนมอบสิ่งนี้ให้กับเขาแล้วคุณภาคเขาเลยถามนายเอกว่านายเอกอยากจะลองใส่ไหมนายเอกก็ถามว่าตอนนี้เลยเหรอเขาสามารถกลับไปลองใส่ที่บ้านได้ไหมแต่คุณภาคเขาก็ไม่พูดอะไรเขาช่วยนายเอกถอดเสื้อคลุมออกเขาบอกนายเอกว่าให้นายเอกลองตอนนี้เลยเขาจะช่วยนายเอกเองหลังจากถอดเสื้อคลุมแล้วคุณภาคเขาก็ยังจะถอดเสื้ออีกตัวของนายเอกพอนายเอกเห็นอย่างนี้ก็ทำให้เขาสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจแล้วเขาก็จับมือของคุณภาคเอาไว้เขาพูดว่าเอาไว้เขาจะสวมเสื้อตัวนั้นทีหลังเอาแล้วคุณภาคเขาก็เลยนั่งลงต่อหน้าของนายเอกเขาถามนายเอกว่าพระเอกเขาทำอะไรหรือพูดอะไรกับนายเอกหรือเปล่านายเอกเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร แต่คุณภาคเขาก็เอามือของเขาวางลงบนตักของนายเอกแล้วเขาก็ยังพูดอีกว่านายเอกไม่ควรทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำพูดของใครเพียงเพราะว่านายเอกต้องการให้พวกเขาชอบนายเอกเท่านั้นนายเอกเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นไม่มีใครสั่งให้เขาทำอะไรทั้งนั้นแต่คุณภาคเขาก็ยังพูดอีกว่าให้นายเอกออกจากบ้านหลังนั้นเขาจะช่วยนายเอกเองพอได้ยินคุณภาคพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็ถามคุณภาคว่านี่คุณภาคกำลังพูดอะไรอยู่แต่คุณภาคเขาก็ยังพูดว่าเขาหมายถึงว่าสมัยนี้นายเอกไม่รู้จักวิธีสนุกแบบเด็กๆเลยแม้แต่เรื่องธรรมดาที่สุดนายเอกก็ยังไม่รู้เลยมันเหมือนกับว่านายเอกไม่เข้าใจว่าโลกทำงานอย่างไรเลยนั่นมันไม่ใช่เรื่องปกติเขาบอกว่าให้นายเอกไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะดูแลนายเอกเองเขาสามารถดูแลนายเอกให้ดีกว่านี้จากนั้นเขาก็โน้มตัวเข้ามาจะจูบนายเอกสุริมได้โปรดคุณรู้ไหมว่าคุณทำให้ผู้ชายคนหนึ่งบ้าได้ขนาดไหนนายเอกเขาพยายามผลักคุณภาคออกแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะกลับบ้านแล้วแต่คุณภาคเขาก็จับมือของนายเอกเอาไว้ทำไมนายเอกถึงทำเป็นไร้เดียงสาขนาดนั้นในเมื่อนายเอกเคยทำมาหมดแล้วเขาบอกได้เลยว่าเขารู้ทุกอย่างเราควรทำเรื่องนี้ให้เป็นความลับเล็กๆน้อยๆของเราได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่สนใจว่านายเอกจะเคยทำมาหรือเปล่านายเอกเขาก็พูดด้วยความโมโหว่าคุณภาคเป็นบ้าไปหรือเปล่าบอกให้คุณภาคปล่อยเขาเขาพยายามดิ้นแต่คุณภาคเขาก็จับมือของนายเอกเอาไว้และบอกให้นายเอกอยู่นิ่งๆนายเอกเขาพยายามดิ้นจนทำให้ถ้วยกาแฟนั้นตกแตกแล้วเขาก็หันไปเรียกพวกพี่บอดี้การ์ดโดยที่เขาไม่รู้ว่าทั้งสองคนนั้นได้หลับไหลไปแล้วแล้วคุณภาคเขาก็พูดกับนายเอกว่าให้นายเอกอย่าปลุกนางงามที่กำลังหลับไหลเลยและพูดกับนายเอกด้วยคำพูดที่ไม่สุภาพว่า เอ้ยคุณกล้าพาบอดี้การ์ดออกไปเที่ยวเล่นได้ยังไงเกือบจะทำลายความสนุกของเขาไปหมดแล้วพอได้ยินคุณภาคพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็สะดุ้งด้วยความตกใจเมื่อเขารู้ว่าพวกพี่บอดี้การ์ดได้หลับไหลไปแล้วดังนั้นจะไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้เขาจึงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณภาคจะทำอย่างนี้เขาถามคุณภาคว่าคุณภาคทำอะไรลงไป แล้วเขาก็พยายามเรียกพวกพี่สองคนนั้น แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเขาเลย คุณภาคเขาพูดกับนายเอกว่า ในเมื่อนายเอกก็เบื่อพวกเขาเหมือนกัน นายเอกไม่อยากจะหนีไปที่ไหนเลย นายเอกเขาก็พูดว่าเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น แล้วคุณภาคเขาก็ยังพูดว่าเขาไม่เชื่อนายเอกหรอก พอนายเอกได้สนุกกับเขาแล้วนายเอกจะเปลี่ยนใจ พวกที่อยู่ข้างนอกนั้นคงไม่ตื่นขึ้นมา เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ให้นายเอกไม่ต้องกังวล เขาจะทำให้นายเอกรู้สึกดี แล้วนายเอกเขาก็ผลักคุณภาคออก จากนั้นเขาก็ตบหน้าของคุณภาคอย่างแรง เก็บเอาลิ้นสกปรกสกปรกของคุณออกจากตัวผม อย่าได้กล้าที่จะแตะต้องผม นายเอกหยิบเอาถุงชุดนักเรียนที่คุณภาคให้มานั้นโยนใส่คุณภาคทำให้มันตกลงพื้น และเสื้อนั้นก็เปียกกาแฟไปหมด พอคุณภาคเห็นอย่างนี้ก็ทำให้เขารู้สึกโมโหสุดๆ เขาหันมาคว้าคอเสื้อของนายเอก จากนั้นเขาก็ตบเข้าที่หน้าของนายเอกอย่างแรง เขาถามนายเอกว่านายเอกรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักประพฤติตัวให้ดี แล้วนายเอกก็ยังไม่รู้จักเคารพผู้ใหญ่อีกด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรตามใจเด็กๆเกินไป เมื่อพวกเขาเติบโตขึ้น พวกเขาจะเป็นคนดื้อรั้น จากนั้นเขาก็กดนายเอกลงบนโต๊ะ เขาพยายามที่จะทำให้ดีไม่ร้ายกับนายเอก นายเอกเขาก็พยายามขัดขืน นายเอกเขาพยายามผลักคุณภาคออก เขาพูดว่าให้คุณภาคปล่อยเขาไป อย่าได้มาแตะต้องตัวเขา ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าคุณภาคให้ตาย แล้วคุณภาคเขาก็พยายามพูดหลอกล่อนนายเอก เขาพูดว่านายเอกยังไม่เข้าใจอีกเลยว่าพระเอกแค่ล้อเล่นกับนายเอกเฉยๆเท่านั้น ที่พระเอกเล่นกับนายเอกก็เพราะว่านายเอกมีใบหน้าที่สวยงามเท่านั้น คนอย่างพระเอกสามารถหาผู้ชายแบบนายเอกได้เป็นคันรถบรรทุกเลยล่ะ ถ้าหากเขาต้องการ นายเอกคิดจริงๆงั้นเหรอว่าพระเอกสนใจนายเอกจริงๆ แค่ตอนนี้พระเอกเขาทำดีกับนายเอกนิดหน่อย นายเอกก็เชื่อไปแล้ว นายเอกไม่ควรหลอกตัวเองอีกต่อไป คนอย่างพระเอกเขาไม่แสดงความเมตตาต่อใคร โดยไม่หวังผลตอบแทนหรอกนะ พวกเขาคิดว่าเงินสามารถซื้ออะไรก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการ สิ่งเดียวที่คุณสามารถมอบให้เขาได้ นั่นก็คือร่างกายของคุณไม่ใช่เหรอ ผมรู้จักผู้ชายแบบพวกคุณดี ปรสิตที่รู้แค่ว่าร่างกายของตัวเองทำงานอย่างไร โอ้ไม่นะ แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกผมล่ะ ว่าพวกคุณสองคนเป็นอะไรกันแน่ ดูเหมือนว่าจะชัดเจนแล้วนะ นายเอกเขาพูดว่าพระเอกไม่ใช่คนแบบนั้น แต่คุณภาคก็ยังพูดว่านายเอกคิดว่าคนอย่างพระเอกแตกต่างจากคนอื่นงั้นเหรอ นายเอกเคยเจอใครมาบ้าง ถึงได้บอกว่าพระเอกแตกต่างจากคนอื่น เขาบอกให้นายเอกยอมเลือกเขาดีกว่า และยอมเขาแต่โดยดี แต่นายเอกเขาก็ยังตะโกนว่าเขาจะไม่มีวันเลือกคุณภาคอย่างแน่นอน เวลานั้นชเวเขารับพระเอกจากสนามบิน จากนั้นพวกเขาก็กลับบ้านกัน พอไปได้สักพักพระเอกเขาก็สังเกตเห็นว่านี่มันไม่ใช่ทางกลับบ้าน เขาเลยพูดกับชเวว่าชเวจะไปไหน ดังนั้นชเวจึงเอาโทรศัพท์ขึ้นมา ยื่นให้กับพระเอกดู เขาพูดว่าปกติแล้วเด็กๆที่ไปกับนายเอกจะรายงานตัวทุกๆสิบวินาที แต่จู่ๆพวกเขาก็เงียบไป และตอนนี้เขาก็จะพาพระเอกมุ่งหน้าไปที่ร้านกาแฟของคุณภาค พอได้ยินชเวพูดอย่างนี้พระเอกเขาก็รู้สึกเป็นห่วงนายเอกขึ้นมา พอพวกเขามาถึงที่ร้านของคุณพักก็เห็นว่าร้านได้ปิดแล้ว เวลานั้นบอดี้การ์ดก็วิ่งเข้ามา เขาพยายามเปิดประตูยังไงก็เปิดไม่ออก พระเอกก็ถามเขาว่า เขาแน่ใจงั้นหรือว่าทุกคนอยู่ข้างใน เขาก็บอกว่าเขาแน่ใจ แล้วพวกเขาก็ทุบประตูนั้น จากนั้นพอพวกเขาเข้าไปถึงข้างใน ก็เห็นว่าบอดี้การ์ดสองคนนั้นได้หลับไปแล้ว พอดีที่เวลานั้นก็ได้ยินเสียงของนายเอกร้องโวยวายมาจากข้างใน บอดี้การ์ดของพระเอกก็พังประตูเข้าไป เห็นว่าคุณพักกำลังพยายามจะทำให้ดีไม่ร้ายกับนายเอกอยู่ พอพระเอกเห็นอย่างนี้ก็ทำให้เขาโมโหสุดๆ เขาผลักคุณพักอย่างแรง จากนั้นเขาก็เอาเสื้อคลุมของเขามาให้นายเอกสวมใส่ เขาเห็นใบหน้าของนายเอกบวมช้ำ แต่เวลานั้นคุณพักเขาก็ยังจะพูดยั่วยุนายเอกไม่หยุด เขาบอกนายเอกว่าอย่าให้พระเอกหลอกนายเอกได้ นายเอกจะต้องออกจากบ้านหลังนั้น เพราะว่าพระเอกเขาเป็นพวกโรคจิตที่กำลังจับเด็กๆไปขังไว้ แล้วก็เล่นกับพวกมัน พอพระเอกได้ยินอย่างนั้นเขาก็หันมาต่อยเข้าที่หน้าของคุณภาคด้วยความโมโห เขาถามว่าใครกำลังเล่นกับใครอยู่ จนชเวต้องมาห้ามพระเอกเอาไว้ เขาบอกพระเอกว่าพระเอกทำแบบนี้อาจจะฆ่าเขาได้ พอได้ยินชเวพูดอย่างนี้ ยิ่งเข้าท่าของพระเอกไปใหญ่ เขาพูดว่านั่นแหละคือความคิดที่ดี เขายกเก้าอี้ขึ้นมาด้วยความโมโห ในระหว่างที่เขาจะใช้เก้าอี้ฟาดคุณภาคนั้น และแล้วมันก็ได้จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าพระเอกและนายเอกจะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ